เช็คก่อนเช็คก่อนไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเฮ้ยเราตกใจ gravity กัน
อ๋อยัง
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
Hell Prison
น่าสนใจอะไรอะดาวเหรออ๋อต้องเปิดไฟเนี่ยต้องเปิดไฟ เอาติด
เอา
<laughs> เอาเวงแล้วเอาติดแล้ว
เอาล่ะเซฟจะเป็นคนเสียสละ
อย่าผมจะตายด้วย ไม่ <laughs> เป็นไรผมเสียสละใช้กล้องครับใช้กล้องฮะเกมผีต้องใช้กล้องฮะเลขอะไรอะโค้ดที่2041แล้วจะรู้ไหมเนี่ยอะไร2041วะคืออะไรอะ คือ <laughs> เนี่ยสองอันหรือเป็นแบบนี้วะในตามกรงอะ
อะไรเนี่ยเอ้ย พี่หลอกพี่หลอกพี่หลอกอันนี้พี่หลอก
ตามกรงอะเนี่ยบอกว่า A ต้องนับตั้งแต่ตรงไหนวะ
ต้องเริ่มตั้งแต่กรงที่สองหรือเปล่า
ไอ้2เนี่ยบอก2041แสดงหาเลขหาห้อง2หาห้อง2
สอง
2 2คืออะไรนะ2คืออะไรนะ
สองคือ E
2 E โอเค C C C
กรงที่สี่กรงที่สี่คือ Y
เอา
กรงที่หนึ่งคือ A
พังหมดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ๋อเซฟเซฟไม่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 ไปรอเลยเดี๋ยวบอกตามที่เขาบอกนะ
อ๋อ6เหรอ มาฮะมาฮะ easy
ก็ว่าอยู่ศูนย์อยู่ไหน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอะไรต้องไปไหนอะ เฮ้ยไฟดับเอาไม้เมาส์ดับด้วยตอนนี้อะไรอะอะไรอะ
What happened?
มันมีกำลังตะลังสีฮะ เอาแล้วอุ้ยหูอุ้ยหูดัง
โอ้ เฮ้ย
หูดับเอามาดิมาดิแถลงตบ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 
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้ตบผีเมื่อกี้ตบผี
ที่มัน โอ้โหที่เหมือนโอ้
โอ้ยโอ้ตกใจ
ไอ้เนี่ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยหู
ยิง RPG เลย
แตก ไอ้หูแตกไอ้สัส
เมื่อกี้ยังยิง RPG เลยฮะมันหลอกของจริงก็ต้องตรงนี้แหละเข้าป่ายแล้วเหรอเนี่ยเข้าป่ายแล้วเหรอ
มันมี ไปแล้ว
ยิงได้ครับยิงได้แต่อย่าได้ใช้ gravity
AMG อ่ะ
พวกกุญแจฮะดูกุญแจดิ คุณพ่อคุณแม่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เกิดไหม
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอ้ย
คนเดียวเรื่องของใหญ่
ตรงนี้มีปุ่มกดฮะลองกดไหมเออเฮ้ยสว่างสว่าง
มี ผมไม่กด เปิดไฟ โอ้
เฮ้ยโอ้โหกูตกใจอะไรวะเมื่อกี้
ตุงตุงตุงตุยตุงตุงผมว่าแต่เฟนนี่
อุ้ยอะไรอ่ะเนื้องอกฮะ
ข้างในคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าคนน่าจะมุดอะไรสักอย่างฮัจปื้มมาเจอมาเชมันปื้ม
อ๋อนึกว่ามี
ไม่ใช่ อุ้ยมนต์ดำ
เอ้ย03
คุณมาดูนี่ดิเห็นปะ
เห็น
อุ้ย มีดีแค่นี้อ๋อไม่ใช่มนต์ดำมันเป็นแก๊สรั่วแหละ
คุย I smell your fear ได้กลิ่นความกลัวของเราแล้วแบบ ให้มันกินแบบมันมาหน่อย
ป้อนเชี่ยอะไรปัญญาอ่อน
จากประสบการณ์มา
เช็คก่อนเช็คก่อนไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยเราตกใจ gravity กัน
อ๋อยัง
โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรวะ
เกมดี
เกมทำว้าว
ว้าว
มันออกเกมเลย เมื่อกี้ออกเกมเลยครับคุณป๋อง
น่ากลัว
เมื่อกี้กดออกเกมเลยอะอะไรวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
มันผีหลอกวิญญาณหลอน
ว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำเหรอเมื่อกี้เราไม่ได้จำเลย
712503
ปลาขึ้นรีบขึ้นเถอะ7125อะไรนะศูนย์อะไรนะ
712503
โอเค
เมาส์อยู่ไหนวะอันนึงเอาของใหม่เคลียร์ใหม่เคลียร์ใหม่เคลียร์ใหม่เฮ้ย เอ้ย เอามีกดยืนยันนี่โอ้โห
โอเคสวย
save เป็นหนึ่งถือปืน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 
มีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะ <laughs> อุ้ยสบายดีขึ้นเยอะเลยฮะตอนนี้
เอาชนะไม่น่ากลัวเอา
<laughs> อุ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วผีประตู
ไอ้เหี้ย ผู้ผีจะพังละเอาไป
มันต้องตอนนี้เราอยู่ในที่ที่แบบว่าน่าจะเป็นแบบเนื้อเยื่อสักอย่าง ขอบคุณครับ
เอา
<laughs> ต้องเข้าตรงนี้ฮะต้องเข้าตรงนี้
เซฟ ท่าโคตรเท่เลยวะ
<laughs>
自在山坡，高處未。
กุญแจเจอกุญแจเจอกุญแจเอาต้องไปข้างหน้าต้องไปข้างหน้าไปเร็วเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่งทางไหนวะทางไหนทางไหน
หรือว่า โอ้ บอดบอด ตุ่น วัดต่อฟาก ตัวเหี้ย
อุ้ย <laughs> เข้าในช่องแอร์แล้วไป
บอกแล้วว่าใช้แรงเอาไม่อยู่จริง ตัวถึงมากเลย
นี่มันโกดังปะ
น่าจะใช่
นี่ท้าทายท้าทายอำนาจ
น่ากลัว โอ้
อุ้ยโอ้ยโห
โห
<laughs> ดีนะ
ไอ้
ดีนะผมยังไม่โดนดีผมยังไม่โดน
ไม่อยากเล่นแล้ว
ว้าวใส่แล้วใส่เสียนี้เสียนี้
อันนี้บอก โอ้ยเหี้ย
ไปโอ้ยมันจำสแกนทุกตอนเลยวะ
สนุกแหละสนุกเขาแหละ
สนุกละไม่กลัวละไม่กลัวละจำสแกนบ่อยเฮ้ยตรงนี้มันเหมือนทางไปไอ้นี่ไงคีย์การ์ดปะ
หนึ่งนะ ใช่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 อีการ์ดไอ้ตรงเนี้ย
ใช่เหรอมันสีนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่กันเปล่าวะ
อ้าว
ไม่ได้มันต้องเป็นสีเนี้ยสีของมันอะ
วิ่งหากันมาหนึ่ง ใครหัวล้อวะเฮ้ย ตลกมากเหรอคนหาทางออกไม่เจอเนี่ย ตัวเหี้ยเนี่ย อ่ะ
อย่าจับอย่าแต่ต้องลูกของฉันเพราะว่ามันจะตามล่าเราตลอดไป
อันนี้คืออย่ารอดเหรอ
<laughs> อุ้ยเขาได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
<laughs> มีอะไรปะไม่น่ามีปะ อุ้ย <laughs> ไปเกิดไหนวะเนี่ย ไปเกิดไหนอะ
เซฟ
เกิดยังไกลอะ อ๋อนี่
เซฟ
โอ้ยโอ้โหไอ้ผี
อยู่ตรงไหนอะ
โอ้โหมันหลอกงี้เลยเหรอ ไอ้เด้ยกูนึกว่าจะไม่เจอแล้ว เฮ้ยเข้ามาได้เลยวะ
เอาเข้าไงอะ
เอ้ยเข้ามาได้เลยเฮ้ยนี่เฮ้ยดันผมมาฟิสิกส์กันอ่ะดันผมดิ้ง
เอ้า เฮ้ย
ดิ้ง
ดึงไม่ได้ดึงไงวะ
เอาของมาดันดิเอาของมาดันดิเอาของอะไรก็ได้เสกของมาดัน
ดึงไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนช่วยให้ออกมาเนี่ยนะ ดันไม่ได้ไม่ได้เอ
เออ
้ ย แม่งเอ้ยโกงเกมซะเลย กาโซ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 
อ้อ
Your fault เอ้าความผิดผมทำอะไรให้ทำอะไรให้ทำอะไรให้
ยังไม่ทำอะไรเลยกูอยากหนีออกจากที่นี่ที่หายเลย
ต้องวิ่งฮะเฮ้ยโอ้โหมาดิวิถีชนบท นี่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 ติด
นี่เหรอของแท้
มาดิผีนั่งนั่งโง่ไหนผีมาตื่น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 ตัว มาดิโอ้โหผีชนบทของข้า ชั่วชั่วเชี่ยชั่วเชี่ยชั่วเชี่ยอย่าอย่าอย่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เรียกอย่าตกหลุมมาทีเดียวตาย
เอา จบละ
Enjoy view in your person
เฮ้ย เอา
เออจบ
เฮ้ยจบเหรอ
ขอบคุณสำหรับเล่นว่า
อ๋อ